สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คาราวานเอเชียของเรานั้น ยังสนใจที่จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับคาซัคสถานอยู่นะครับเพราะว่าคาซัคสถานเป็นประเทศเปิดใหม่ คาซัคสถานมีในสิ่งที่เราไม่มี และเรามีในสิ่งที่คาซัคสถานไม่มีครับ สิ่งที่น่าสนใจครับก็คือเรื่องเมืองแอสตานาครับแต่เดิมนั้นเขามีเมืองหลวงเก่าชื่ออัลมาตี้ซึ่งอยู่ใกล้ชายแดนจีนอัลมาตี้เกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าซาร์ แล้วก็มีอายุกว่าร้อยปี อัลมาตี้ถือว่าเป็นเมือง โบราณหลังจากที่คาซัคสถานได้แยกตัวออกจากสหภาพโซเวียตคาซัคสถานก็ตั้งเมืองหลวงของตัวเองขึ้นมาสาเหตุที่เราสนใจแอสตานาเพราะว่าเกิดเพียงสิบกว่าปีถือว่าเป็นเมืองหลวงที่ใหม่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแต่แอสตานามีพื้นที่กว่าเจ็ดร้อยตารางกิโลเมตรในขณะที่กรุงเทพนั้นเรามีแค่ หนึ่งพันหกร้อย ตารางกิโลเมตรกรุงเทพเรานั้นวันนี้น่าจะมีประชากรกว่าแปดล้านคนในขณะที่แอสตานานั้นมีประชากรไม่ถึงหนึ่งล้านคนครับการเกิดของแอสตานามาจาก architect หรือสถาปนิกชาวญี่ปุ่นซึ่งได้ออกแบบเมืองของแอสตานาขึ้นมาโดยการวางผัง วางแผนที่รัฐบาลคาซัคสถานต้องการให้แอสตานาเกิดมาขึ้นมาในลักษณะของรูปเลขาคณิต คือทุกอย่างออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมออกมามีศูนย์ตรงกลางที่เรียกว่าหอคอยเป็น center ซึ่งตรงหอคอยตรงนี้สามารถที่จะเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของเมืองแอสตานาเลยทีเดียว วันนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเมื่อแอสตานาเกิดขึ้นมาโดยใช้วัฒนธรรมหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมรัสเซียวัฒนธรรมจีนหรือวัฒนธรรมตะวันตก ซึ่งมีการก่อสร้างรูปแบบของอาคารหรือสิ่งก่อสร้างนานาชนิดเลยทีเดียว เหมือนเป็นศูนย์รวมของศิลปะของโลกเลยก็ว่าได้ จึงถือได้ว่านะครับแอสตานานั้นเป็นศูนย์กลางที่รวบรวมวัฒนธรรมการออกแบบสารพัดอย่างของแต่ละประเทศมารวมกันที่แอสตานาครับ สำหรับผู้โชคดี สิบ ท่านแรกนะครับ ส่งชื่อที่อยู่มาที่ Facebook วิกรมกรมดิษฐ์ภาษาอังกฤษนะครับ เราจะส่งหนังสือชีวิตใหม่ภาคสองให้ทุกท่านครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรายการของเราสวัสดีครับ